ขออนุญาตอย่างนี้นะครับว่า เนื่องจากเรื่องนี้ผมทำมา 14 ปี ในการชุมนุม 158 วันให้ยกเลิก MOU2543 และต่อเนื่อง MOU2544 แต่ตอนนั้นประชาชนไม่ได้ยินเสียงพวกผมมากเท่านี้นะครับ ท่านผู้ชมครับและพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพครับ นี่คือสันปันน้ำตามขอบหน้าผา และนี่คือตัวปราสาทพระวิหาร ที่จริงตามสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส 1904 และ 1907 ปราสาทพระวิหารอยู่บนยอดหน้าผา ตามสนธิสัญญา ก็ควรจะเป็นของราชอาณาจักรไทยโดยแท้ครับ แต่ต่อมากัมพูชายื่น เรื่องนี้เข้าสู่ศาลโลกเพราะ กัมพูชายึดถือแผนที่ฝรั่งเศสจัดทำขึ้นอยู่ฝ่ายเดียว ในแผนที่มาตรา 1:200,000 เพื่อจะมาตัดสินว่าปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชา แต่ต่อมากัมพูชาขอยื่นแผนที่ด้วยเข้าไปใน ศาลโลกศาลท่านไม่อนุมัติแผนที่ขอย้ำนะครับ ไม่อนุมัติแผนที่เนื่องมาจากเป็นการเกินคำขอเพราะคำขอนั้น กำหนดเฉพาะตัวปราสาท แต่ปรากฏว่าศาลท่านหยิบกฎหมายปิดปากว่าไทยแค่ไม่ปฏิเสธนะครับ กับแผนที่ฉบับนี้ ทำให้ตัวปราสาท ตกอยู่ภายใต้อำนาจอธิปไตยของกัมพูชา ปี 2505 ประเทศไทย ไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษานี้นะครับ และการไม่เห็นด้วยเนี่ยทำหนังสือสงวนสิทธิ์แม้กระทั่งตัวปราสาทว่า จะขอทวงคืนในอนาคตหากกฎหมายมีความเป็นธรรมมากกว่านี้ คนก็จะมักบอกว่าประเทศไทยทำไมไปกล้าฝ่าฝืน กฎหมายที่เป็นคำตัดสินของศาลโลกเพราะกฎหมายและคำตัดสินนี้มีการเมืองระหว่างประเทศอยู่เบื้องหลังครับ มันเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กัมพูชาที่ยังไม่รู้เป็นประเทศประชาธิปไตยหรือประเทศคอมมิวนิสต์ฝรั่งเศสและอเมริกาจึงเอาใจในฝั่งกัมพูชา หยิบยกปราสาทให้ กัมพูชา แต่ผมย้ำว่า ประเทศไทยสงวนสิทธิ์เอาไว้ เพราะกฎหมายปิดปากที่ใช้กับไทยเส้นนี้ มันเป็นกฎหมายที่ใช้กับประเทศไทยประเทศแรก ประเทศเดียว และประเทศสุดท้ายในโลกครับไม่มีใครโดนกฎหมายแบบนี้มาก่อน เราจึงไม่ยอมรับในสิ่ง ที่มันอยุติธรรมสำหรับประเทศ จึงได้มีการสงวนสิทธิ์ที่จะทวงคืนปราสาทในอนาคตนะครับ ต่อมากัมพูชา รุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ ด้วยการสร้างถนนตัดขึ้นมาที่ตัวปราสาทพระวิหาร และสร้างชุมชนไปถึงตลาด สร้างวัด ชูธงชาติกัมพูชารุกมาโดยใช้พลเรือนแทรกทหาร ยั่วให้มีการปะทะ และขึ้นสู่ศาลโลกให้ศาลโลกตีความว่าฝ่ายไทยต้องถอยมากกว่าพื้นที่กรอบแถวนี้ ในตอนนั้นผมประท้วงรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ไม่เห็นด้วยกับการตีความนะครับเพราะตอนขึ้นก็เสียเปรียบจะไปให้ตีความเพิ่มเติมเราจะแพ้และเสียเปรียบรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ไม่เชื่อนะครับ นำขึ้นสู่ไปสู้ในเวทีศาลโลกคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรขึ้นมาก็ต่อสู้ต่อ แพ้ในปี 2556 ไทยต้องถอยมากกว่าเดิม นี่คือแผนที่ที่เราไม่ยอมรับแต่กำลังเป็นอุปสรรค นี่คือพื้นที่ทั้งหมดครับ เราจะได้ว่า นอกจากแผนที่ซึ่งรุกล้ำเข้ามาในหน้าผาสันปันน้ำฝ่ายไทยแล้วเนี่ยขนาดมาตราส่วนในการขีดเส้นตามแผนที่ฝรั่งเศสจัดทำขึ้นฝ่ายเดียวที่ใช้กฎหมายปิดปากนั้นยังมีความหนาถึง200เมตร ทะเลาะกันตายครับที่ทะเลาะกัน200เมตรก็คือเรื่องแบบนี้แหละครับ และกัมพูชาก็รุกพื้นที่ห้ามฝ่ายไทยใช้กำลังเพราะต้องเจรจาแบบสันติวิธี ก็ทำแบบนั้นสำเร็จที่ปราสาทพระวิหารก็จะทำแบบนี้กับทุกพื้นที่ ฝ่ายไทยมีแผนที่ทางอากาศ ที่อเมริการ่วมกันจัดทำขึ้น1:50,000มีข้อขัดแย้งน้อยกว่ามากเห็นสันปันน้ำชัดเจนมาก มีความหนาแค่50เมตร ต่างกันถึง4เท่า ดังนั้นแผนที่กัมพูชาที่ใช้โดยแผนที่ฝรั่งเศสนั้นเนี่ย นอกจากจะรุกเข้ามาเกินสันปันน้ำแล้ว เกินขอบหน้าผาแล้วยังมีความหนามากขึ้นด้วย ดังนั้นจึงเป็นอันตรายและสร้างความพิพาท ตลอด 25 ปีไม่สามารถสร้างสันติภาพได้ครับ เราควรต้องยกเลิกแผนที่แบบนี้ครับ ดังนั้นอย่าไปคิดเอาเปรียบว่ายึดแผนที่1 ต่อ 200,000 มันจะมีบางพื้นที่ที่ฝ่ายไทยรุกล้ำกัมพูชาเหมือนกันใช่ครับแต่มันคือเหวครับ ไม่ใช่สันปันน้ำ ใครจะไปลงเหวแล้วไปอยู่เช่นนั้นมันมีแต่การรุกล้ำฝ่ายไทยในทางปฏิบัติที่ปีนขึ้นมารุกล้ำขึ้นมา เพราะสันปันน้ำมันเป็นเขตแดนตามธรรมชาติเป็นจุดสูงข่มทางยุทธวิธีทางการทหาร เราจะปล่อยให้ใครมารุกหรือยึดไม่ได้นะครับยึดจุดสูงข่มสันปันน้ำไทยเสียเปรียบทางการทหารทันทีนะครับ ยึดหุบเหวเนี่ยไม่ได้เปรียบทางการทหารนะครับ ดังนั้นความคิดของคุณประศาสน์ประศาสน์วินิจฉัยผมจึงเห็นว่าเป็นอันตรายต่อการเจรจาเขตแดนไทยกัมพูชาครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจเรื่องช่องบก ผมจะเรียนให้ทราบว่า นี่คือ ผลงานของคณะกรรมการปักปันสยามฝรั่งเศส ที่ผมพยายามจะเขียนหลักเขตแดนที่1ถึง73เพื่อให้รู้ว่าตลอดแนวชายแดนระหว่างช่องบกจนถึง จังหวัดตราดในหลักเขตที่73นั้นนี่นะครับ สยามฝรั่งเศสแบ่งปันหมดแล้ว ตั้งแต่100 กว่าปีที่แล้ว117 ปีที่แล้วไม่ใช่ปักปันใหม่นะครับไม่ได้ครับ เพราะเราแบ่งเสร็จหมดแล้วตามสนธิสัญญา ทำไมถึงรู้ก็เพราะหลักเขตไงครับ ทำตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5เสร็จสิ้นถึงหลักเขตที่73แบ่งใหม่ไม่ได้ครับเพราะมันแบ่งเสร็จไปหมดแล้ว และมีคนถามบอกว่าทำไมเป็นปราสาทพระวิหารทำไมเป็นช่องบก เพราะกัมพูชาเห็นแล้วว่าถ้าฝ่ายไทยไม่ยึดสันปันน้ำตามขอบหน้าผา เขาจะใช้แผนที่ในการรุกล้ำเกินขอบหน้าผาเพราะทำไมถึงรู้เป็นขอบหน้าผาเพราะสังเกตดูสิครับว่า หลักเขต ที่เรียกว่า demarcation ที่ต้องมนุษย์สร้างขึ้นเป็นสัญลักษณ์ให้เห็น มนุษย์หรือประเทศไทยกับฝรั่งเศสสร้างขึ้นจากช่องสงามเป็นหลักเขตที่1นะครับ ไม่ได้จากช่องบกเป็นหลักเขตที่1เราสร้างหลักเขตที่1แล้วเรื่อยมาถึงหลักเขต73จนถึงภาคใต้ไปทางทิศตะวันตกจรดภาคใต้ ไม่เคยทำหลักเขตแดนไปทางทิศตะวันออกเพราะอะไรหรือครับเพราะลืมเหรอครับ100 กว่าปีไม่ใช่นะครับ เพราะพื้นที่นี้ผลงานของคณะกรรมการปักปันสยามฝรั่งเศสเดินทางร่วมกันเห็นชัดเจนว่า มีขอบหน้าผาเป็นสันปันน้ำมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าจึงไม่ต้องทำหลักศิลามาประทับตามเขตต่างๆที่เกิดข้อสงสัย นี่คือเหตุผลว่าทำไม195 กิโลเมตร ไม่เคยมีหลักเขตแดนวันนี้อยากจะมาทำตาม TOR ใหม่อันตรายมากครับเท่ากับเรากำลังสละหลักสันปันน้ำขอบหน้าผาของราชอาณาจักรไทยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ และถามว่าปราสาทตาเมือนธมอยู่ที่ไหนนอกจากช่องบก ปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาเมือนโต๊ด และปราสาทตาควายอยู่หลังสันปันน้ำครับ หน้าผาเหมือนกัน วันนี้อาศัยแผนที่เดินเข้ามาประกบถึงปราสาทตาเมือนธมและมีทหารเฝ้าอยู่ ประจำคู่กับทหารไทยปล่อยได้ยังไงครับ ดังนั้น เราไม่ต้องสงสัยครับยึดหลักสันปันน้ำไม่ใช่ปักปันใหม่ตามแผนที่สยามฝรั่งเศสและต้องรีบยกเลิกโดยเร็วที่สุดผมขอย้ำนะครับ ทางบก MOU2543 ไม่ได้จัดทำขึ้นโดยพรรคเพื่อไทยท่านไม่ต้องกลัวเสียหน้าครับ มันจัดทำขึ้นในสมัยคุณชวนหลีกภัยในสมัยรัฐบาลคุณชวนหลีกภัยโดยคุณสุขุมพันธ์บริพัตรเป็นผู้ลงนามหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรเป็นผู้ลงนามและผมก็เชื่อว่าร่างนี้จัดทำโดยกัมพูชาเป็นคนร่างขึ้นมาครับ แต่ฝ่ายไทยอาจจะรู้ไม่เท่าทันเนื่องจาก 43 นั้น พ้นช่วงเวลาเกือบ 40 ปีจากปราสาทพระวิหาร ลืมเลือน ไม่เท่าทัน แล้วก็ลงนามไป นี่ยังไม่นับ TOR นะครับที่เขาแถลงผมยังไม่ลงรายละเอียดว่ามีปัญหามากว่าจะไปจัดทำหลักเขตแดนในแถบที่ไม่ต้องทำหลักเขตแดนแล้วคือระวังดงรักบัดนี้ TOR 2546 ปิดเป็นความลับหาอินเทอร์เน็ตไม่ได้แล้วครับ ลองกลับไปดูสิครับแต่ผมจะหามาให้ได้ณขณะนี้มีการปกปิดเอกสารโบราณของฝั่งไทย ที่ทำกับสยามฝรั่งเศสอย่างเป็นขบวนการมีการลบหลักฐานหลายชนิดที่ผมเคยโพสต์เมื่อ14 ปีก่อนอย่างเป็นขบวนการ ในขณะที่กัมพูชาเดินทางไปที่ฝรั่งเศสเพราะเรื่องเดียวครับ เอาหลักฐานที่ฝ่ายไทยอาจจะไม่มีหรือมีคนซ่อนอยู่เพราะเรามีทั้งนักวิชาการและข้าราชการขายชาติ ปะปนอยู่ในขบวนการนี้อยู่ด้วย และนี่คือปัญหาช่องบกไงครับไม่เคยมีหลักเขตแดนจะสร้างหลักเขตแดนตรงนี้ใหม่ เราปล่อยไม่ได้นะครับระวังดงรักที่ไม่เคยมีหลักเขตแดน195 กิโลเมตรอย่างไรต้องเป็นเหมือนเดิมใครเกินสันปันน้ำผลักออกอย่างเดียวครับ นี่คือหลักการใหญ่ ในขณะที่ทางทะเลที่จำเป็นต้องยกเลิก MOU2543 เพราะ ฝั่งกัมพูชาได้ปี 2505 ตัวปราสาทพระวิหารเพื่อ ได้คะแนนเสียงนิยม กับเจ้าศรีหนุนโรดม ชนะได้สำเร็จเพราะอเมริกาฝรั่งเศสหนุน ต่อมาในปี 2515 นายพลนนท์รัฐประหาร เจ้านโรดมสีหนุแล้วทำการสร้าง ชาตินิยมใหม่ โดยการขีดเส้นไหลทวีปประชิดเกาะกูด รุกเข้ามาในน่านน้ำของราชอาณาจักรไทยปี 2515 ราชอาณาจักรไทย โดยเป็นพระบรมราชโองการนะครับประกาศเส้นเขตไหลทวีปในปี 2516 แล้วยึดอะไรครับ ยึดกฎหมายทะเลสากล แบ่งเส้นมัธยะครึ่งมุมระหว่างเกาะกูดกับเกาะกงวัดระยะทางได้เท่ากันตามหลักกฎหมายทะเลสากล ดังนั้น ไหลทวีปทั้งหมดแถวนี้เป็นของราชอาณาจักรไทยครับ แต่ กัมพูชา ไปเจรจากับคุณทักษิณปี 2544 เซ็น MOU2543 บอกว่า ยอมรับ การอ้าง เส้นไหลทวีปของกัมพูชาและฝ่ายไทยเอามาเจรจากัน โดยบอกว่า 11 องศาเหนือขึ้นไป 10,000 ตารางกิโลเมตรเป็นพื้นที่เจรจาปักปันเขตแดนไทยกัมพูชาด้านล่างแบ่งผลประโยชน์กัน 16,000 ตารางกิโลเมตร แล้วรู้ไหมครับว่าทำไมกัมพูชาถึงไปฝรั่งเศส เพราะเขามีโททาล ได้รับสัมปทานในฝั่งกัมพูชาฝั่งนี้ในตอนบนไงครับ ถ้าเราไม่รู้เท่าทันเราก็จะเสียเปรียบหนักขึ้น เพราะอะไรครับ ถามว่า พื้นที่ทับซ้อนทางทะเลมีได้ไหมมีได้ครับ แต่ต้องไปตามหลักกฎหมายทะเลสากลแล้วมาเถียงกันว่าเส้นมัธยะอยู่ตรงไหน ทับซ้อนกันได้แต่ไม่ใช่รุกล้ำเข้ามาทะเลภายในรอบเกาะกูดหรือ ทะเลอาณาเขต12ไมล์ทะเลรอบเกาะกูดเขตต่อเนื่องไทยอีก12ไมล์ทะเลไม่ได้ครับ เราเสียเปรียบยิ่งนายกรัฐมนตรีบอกว่า ผลประโยชน์แบ่งกันคนละครึ่งยิ่งไม่ได้เลยครับเพราะมันเป็นของราชอาณาจักรไทย เรียนให้ทราบว่าณขณะนี้อันตรายอย่างยิ่งเนื่องมาจากบุคคล3คนแสดงจุดยืนในนามรัฐไทย3คน 1. คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารบอกว่าในทางสาธารณะและแต่งชุดขาวด้วยนะครับ อ้างว่าตกลงกันไม่ถ้าตกลงกันไม่ได้ผลประโยชน์แบ่งกันคนละครึ่งไม่ได้นะครับเพราะนี่อันนี้เส้นนี้คือพระบรมราชการ ที่ประกาศไว้โดยในรัชกาลที่ 9 ปี 2516 ข้อที่ 2 มีการประกาศจากคุณภูมิธรรมว่าการลุกล้ำที่ช่องบกแถวนี้ 200 เมตรเป็น No Man's Land บัดนี้ท่านก็ไม่แก้ไขไม่ขอโทษ ไม่เปลี่ยนคำพูด ให้มี digital footprint หรือบันทึกทางอิเล็กทรอนิกส์จนถึงปัจจุบันยังไม่มีการประท้วงจากรัฐบาลไทยมีแต่กองทัพและทหารซึ่งไม่ใช่ตัวแทนรัฐไทยยกเว้นจะมีการรัฐประหาร อันตรายมากนะครับยิ่งประธาน JBC เผยแพร่ในกลุ่มไลน์ว่ายึดมั่นแผนที่1 ต่อ 200,000 ก็แปลว่าสิ่งที่ประเทศไทยสงวนสิทธิ์เมื่อปี 2505 ท่านจะสละทิ้งหรืออย่างไร แล้ว1 ต่อ 200,000 ท่านจะปล่อยให้ยึดปราสาทตาเมือนทมปราสาทตาเมือนโต๊ดปราสาทตาควายช่องบกเพียงเพราะแผนที่ลุกล้ำสันปันน้ำได้อย่างไรครับ ปัญหานี้เป็นปัญหาที่ฝ่ายไทยยังไม่ตระหนัก ว่ากัมพูชาเขากำลังเล่นเกมแผนที่รุกเข้ามาในเกินหน้าผาและสันปันน้ำยังจะแสดงท่าทีสงวนถ้อยคำในการที่จะประท้วงกัมพูชาได้อย่างไร ผมจึงขอเรียกร้องเป็นข้อสุดท้ายคือ รัฐบาลต้องประท้วงครับอย่าเห็นแก่หน้าญาติพี่น้อง ในทุกประเด็นนะครับตอนนี้เรายังไม่เห็น เห็นแต่การประท้วงรวมๆไม่เห็นที่เป็นรูปธรรมนะครับ